จะพาป้านาออกไปทัวร์สงกรานต์โดยน้องอาม
นี่ นะนะ
น้องอามจะขับพาไปทัวร์สงกรานต์นะครับ วันนี้อ่าวันนี้น้องอามจะพาไปคุณยายไปเที่ยวไหน
อ๋อจะ
งานวัดใช่ไหม
จะพาไปสิงห์บุรี
อ่ะเอ้ยไป
ไม่ไปหรอกนะ
ต้องไปรับพี่น้องก่อน
ไปไหน ไปไหนอ่ะ
ไปรับพี่น้องก่อน
อ้าวเหรอ
ต้อง ต้องไปรับดานามโนดก่อน
อ่ะโอเคโอเคแล้วแต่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 
แล้วค่อยไปวัด อ่ะ ไปเลยเจ๊
วันนี้น้องอามจะพายายไปทัวร์เที่ยวสงกรานต์อ้าวเราเจอป้าแล้วดัดน้ำกันหน่อย
การตาน้ำไปแล้ว
ดัดน้ำนิดนึงเอาปะแป้งด้วยปะแป้งด้วย
เอาแป้งด้วย
มันจะตายโดยอัตโนมัติ
เออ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  สงกรานต์ อ่าสงกรานต์กันหน่อยนะปะแป้งปะแป้งอ่า
ไปเลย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 
เออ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  ทัวร์ทัวร์
จับก่อนจับก่อนจับก่อน
ก่อนก่อนจับก่อนจับก่อนจับแป๊บนึง จับแป๊บนึง
ไอ้แม่เย็ด
ย้ายลงแล้วนะ
อย่าเพิ่งนะไอ้อาร์มนั่นไว้
แน่เลยนะพี่โนดบอกว่าให้คนตามมาเยอะเลย
อาร์มนี่ไว้อาร์มอาร์มคองไว้อาร์มคองไว้อาร์มคองไว้
ต้องยิงตายเลยนะตรงนี้
คองไว้
ไอ้ ไอ้
มายิงตายกันหมด
อ่าตอนนี้คุณกำลังมามาถึงตรงไหนแล้วครับ ตอนนี้มาถึงไหนแล้ว
โอ้ย
ตอนนี้เราออกไปจาก บ้านลาดแล้วนะ
ถึงแค่กรุงเทพเอง
เออเดี๋ยวก่อนมาจากบ้านลาดแล้วตอนนี้เราจะเข้าตลาดบ้านลาดแล้วนะครับอ้าวเอาใครที่จากบ้านนามาสงกรานต์กันได้เลยนะจ๊ะอ้าวอ้าวอันนี้ข้างทางป้าข้างทาง
ไปเร็ว
ข้างทางข้างทาง
ปะแป้งเลยนะ
ข้างทางเราสงกรานต์สงกรานต์สงกรานต์
มึงยืนอย่างนี้นะคนจะมายิงมึงตายอ่ะพี่พูดกันตรงเฮ้ย
ไหนมาเนี่ย
เอ้ยเอ้ยเนี่ยคนจะยิงตายแน่เลย ไอ้สัตว์
สงกรานต์สงกรานต์สงกรานต์
มึงตายแน่เลย พี่โนดพูด
เจ๊
สงกรานต์นะ
พี่โนดพูดกับเพื่อนตำรวจไว้หมด
อ้าวตอนนี้เราเราเริ่มมาเอ่อผ่าน
เจ๊เร็วเจ๊รีบไปเร็วรีบไปเร็ว
ไม่ไปนะกูจะเปลี่ยนเสื้อผ้า
ตลาดแล้ว เดี๋ยวยังยังผ่านผ่านตลาดแล้วป้าเราผ่านตลาดแล้วเดี๋ยวเราเริ่มนี่แล้ว
เออไม่ผ่านแล้วนะเดี๋ยวจะตายกันหมดเนี่ย
เจ๊รีบไปเร็วเจ๊รีบไปเร็ว
ผ่านผ่านตลาดแล้วเอา
พระสงฆ์พูด
ไปเร็ว
ป้าเราเราเดินทางมาอย่างนี้ไปเดี๋ยวเขาต้องสงกรานต์เรา
กับเราเลยนะ ชีวิตจริงในบ้านนี้แหละจะตาย
รีบไปเร็วเจ๊
เขาสงกรานต์กันหมดเลยข้างทางอ่ะ
กันหมด
เจ๊รีบไปเร็วเร็วเจ๊เร็ว
เออ อามอามเข้าไว้อามเข้าไว้
กูไม่รีบไปนะ
กันไว้กันไว้ เอามาอีกแล้วค่ะอ่าเอารถรถก็สวนซานมาเอาเอาเอาสิบสิบล้อลงมาแล้วสิบล้อเอาสิบล้อลงมาช่วยกันแล้วอ้าวมาสงกรานต์กันใหญ่เลยสงกรานต์กันหน่อยเลยอ่า
มึงตายแน่เลยนะกูจะมายิงมึงกันเนี่ย มึงตายแน่เลยไอ้สัตว์
สงกรานต์
สงกรานต์ป้าสงกรานต์
ตำรวจพูดกันเลยนะเขาจะแอบยิงมึงตลอดชีวิตเลยจะตายกันนะไม่ตายอ่ะ
สงกรานต์สงกรานต์สงกรานต์ เออสงกรานต์
โดนแน่เลยนะ ไอ้แม่เย็ด
ป้า
พระสงฆ์ที่วัดพูดกับคนบ้านเหนือบ้านใต้หมดเลย
มาวันนี้สงกรานต์ด่าไม่ได้อย่าด่า
โอ้โหย
มันด่าไม่ได้
พระสงฆ์พูดเลยนะใครทำอะไรเธอนะไม่ดีนะเธอ
เขาเจอเราข้างทาง เอาตอนนี้เราเริ่มออกถนนใหญ่แล้วครับเริ่มออกถนนใหญ่แล้วนะจ๊ะเอาใครเห็นข้างทางมากันได้เลยเอาสิบล้อรถเก๋งรถพ่วงเอาใครใครจะมาสงกรานต์กันได้เลยนะจ๊ะโอ้ยป้าป้า
เดี๋ยวจะตาย ไอ้แม่เย็ดที่ตายห่าตายโหงเลย มึงทำอย่างนี้นะ
ตอนนี้เราออกถนนใหญ่แล้วนะป้านะป้านั่งประคองดีๆอามอามอามประคองดีๆ
คนเขารู้หมด
เร็วเร็วเร็ว
เราเอาเราออกถนนใหญ่แล้วตอนนี้ ออกถนนใหญ่แล้ว
อีนั่นก็ไปสิ ไปกับตำรวจ
เอามาอีกแล้วมาอีกแล้ว อันนี้อันอันนี้ป้าอันนี้รถรถรถสิบล้อพ่วง
ตายแน่เลยพี่โนดพูดนะ
รถสิบล้อพ่วง
เขาจะยิงมึงทั้งชีวิตเลย
เร็วเร็วเร็วรถสิบล้อพ่วง
สาว
สงกรานต์สาวๆหน่อยโอ้โหดูสิอิจฉาอิจฉาป้ารัตนาจะมีมีแต่สาวๆเออเออ
ไอ้แม่ไอ้แม่เย็ด
ไปขึ้นรถมา รถรถรถสิบล้อมา
ตายแน่เลย
สิบสิบล้อมาขึ้นขึ้นรถก่อนเร็วป้าขึ้นรถก่อนเร็ว
สิบล้อมา
ขึ้นรถก่อนสิบล้อมา
เร็ว
ขึ้นรถก่อนขึ้นรถก่อน
สิบล้อมา
อ้าวไอ้ยาขึ้นรถ
ขึ้นรถแล้ว
เดี๋ยวมึงตายพี่โนจะมาจากชีวิตจริงอะ
เออเออเออสงกรานต์ป้าสงกรานต์
ไอ้สัตว์ โอ้ยเข้าตาเลยเนี่ย
แล้วสิบล้อมาแล้วแล้ว แล้วป้า
สิบล้อสิบล้อสิบล้อ
แล้วขึ้นรถแล้วสิบล้อมาแล้ว
ถึงสามเอง
กูไม่เคยละ มึงจะพูดกันนะเดี๋ยวตำรวจมากัน
แล้วแล้วป้า
น้ำอีกต้องเอาน้ำอีกต้องน้ำ
เต็มเลย
สิบล้อมา
อีกต้องน้ำอีก
แล้วแล้ว
ต้องน้ำอีกเร็วเร็วเร็วป้าเร็วบ้านรีบขึ้นเร็ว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 
ป้าแล้วสิบล้อสิบล้อมาเว้ยเว้ย
เร็วสิบล้อมาแล้ว เอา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 
โอ้ยจริงๆนะ
ป้าเร็ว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 สิบล้อขึ้นขึ้นรถก่อนเร็วเร็ว
มึงเข้าตาหนูเนี่ย
เออไม่เป็นไร
แล้วแล้ว
ขึ้นรถก่อนเร็วเร็วเร็ว
สิบล้อมา
เออตำรวจมาจริงคนนะ
เร็วเร็วขึ้นก่อนก้าวก้าวขาขึ้นเร็ว
โอ้ยทำกับเราอย่างนี้นั่นเดี๋ยวที่ถูกมากันหมดแล้ว
เออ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 ก้าวก้าวขาก่อนสิบล้อมาแล้ว
แล้วสิบล้อมาแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นขึ้นก่อนขึ้นก่อน
สาว
มึงตายแน่เลยนะตำรวจพูดกันหมดแล้ว
สิบล้อ
เจ๊แล้วเจ๊ไปเร็ว
ป้ารอแป๊บนึงสิบล้อขึ้นสิบล้อขึ้นสิบล้อมาก้าวขึ้นนี่ก้าวขึ้นนี่เอาขาขึ้น
เจ๊ไปเลยเจ๊ไปเร็ว รีบออกจากบ้านลาดเร็วเลย
โอ้ย
ขาขึ้นเอาขาขึ้น
เจ๊
อย่างนี้เลยนะคนถือปืนจริงพูดกันหมดเลย
เอาขาขึ้น
ของนี้อันนี้ออก
เออสิบล้อ
ไหน
ป้าตอนนี้เราเอาถนนใหญ่แล้วนะ
โยมเอ็งเอ็งยังไม่ได้กดเลยโย เอ็งยังไม่ได้กดเนี่ย
ผมเอาวิดีโอ
ยังไม่ได้กดเลย
ไปไปครึ่งทาง
มันจะซ้อม
เอาตอนนี้เราเอาถนนใหญ่แล้วอ่านอ่านกันไหมป้าเอาขาขึ้นป้าเอาขาขึ้นเร็วๆสิบล้อวิ่งผ่านมา
เจ๊ เจ๊ขาขึ้นแล้ว
อันตรายป้า
ป้าป้า
นะ
เอาขาขึ้นรถเอาขาเอาขาขึ้นรถ
เอาขาขึ้นก่อนเร็วๆสิบล้อมา
โอ้ยไม่ใช่อย่างนี้เลยนะพี่
เออป้า ป้าขับดีๆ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 
มาสิบล้อสิบล้อมาสิบล้อมา
เร็วเร็วเจ๊
ขับดี
มาเร็วๆค่ะสิบล้อมาแล้วเอาหน้าจอดจอดจอด
ยัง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 
ยัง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 
ยัง พี่โนดมายิงมึงแน่เลย
ยัง ยังยังป้ายัง
พี่โนดมายิงมึงแน่
ป้าเร็ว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 เอาสงกรานต์สงกรานต์ข้างทางป้า ป้าสงกรานต์ข้างทาง เออ
สาวจับแก้มหน่อย
เอาสาว
ทำไม่เฮียอย่างนี้เดี๋ยวคนมายิงมึงตายแน่เลย
เห็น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 หมดเลยจุดนี้เห็นหมดเลย
สาว ไอ้เหี้ย
เอง
เดี๋ยวมาเต็มนะ
ป้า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 สิบไอ้รถพ่วงรถพ่วงรถพ่วงมามาขอป่าแป้งรถตู้มาอีกป้าใจเย็นใจเย็นเราเราอยู่ถนนใหญ่ด้วยป้า
ไม่ใจเย็นแล้วพวกเขาจะมายิงกูน่ะ
เจ๊ ไปแล้วเจ๊
พระจัดการนะ
ป้าป้า
ป้าใจเย็นเอาป้าเร็วตอนนี้เราไปเราออกมาถนนใหญ่แล้วนะป้านั่งให้ดีนะเอาขาขึ้นป้าเอาขาขึ้น
แล้วป้าเร็วเร็ว
เอาขาขึ้นก่อนเร็วเร็วเราเราเราอยู่ถนนใหญ่แล้วเออเอาขาขึ้นเออขาขึ้น อยู่ถนนใหญ่แล้ว
ว้าว
เออต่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 อ
ว้าว
เออเออเออ
ว้าว
สงกรา
เอาการป้า
ร
กันไว้เอา
ป้าเร็ว
แป้งไม่ออก
อามเอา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 แขนออกกันไว้
ไม่ออก
เออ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 สองกันสองกัน
ไม่ออก
รู้ตัง
ไม่ออกวะ
ไม่ออกไม่ออก
มันแป้งมันไม่ออกเนี่ย
เออ
มึงก็ทำอย่างนี้ตายแน่เลย
ออกยังวะออกแล้วออกแล้ว จับแก้มหน่อย
บ้านเดี๋ยวจะป้าใจเย็นนะใจเย็นนะนี่เราออกถนนใหญ่แล้วเริ่มมาแล้วตอนนี้เราเริ่มมาถึงเอ่อแถวไหนแล้วตอนนี้
เดี๋ยวป้าเร็วเร็ว เร็ว รถสิบล้อตามหลังมาเนี่ยเร็วเร็ว
อย่าอย่าลงนะป้าอย่าลงนะสิบล้อเยอะนะ
เร็วเร็ว
รถพ่วงมาเต็มเลยรถตู้อีกรถปิกอัพอีกป้า
โอ้ย โอ้ย
ใจเย็นใจเย็นเย็น
เร็วเจ๊เร็ว
คนขับรถก็แอบข้างๆเลยนะคนเยอะมากเลย
รถสิบล้อตามหลังมาแล้วว้าย
มามาสงกรานต์กันเต็มข้างทางเลยเนี่ย
ว้ายว้าย
โอ้ย
ว้าย
มาแล้วมาแล้วป้า
ว้าย
อันนี้มันปิกอัพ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 ลงมาปิกอัพลงมา
ว้าย ว้าย
เสียบมาแล้ว
ว้ายเจ๊
เออ
เออป้าเดี๋ยวเย็นเย็น
ตายแน่เลยนะ
โอ้รถรถตู้มาอีกป้ารถตู้มามามาร่วมกับป้าอีกโอ้โหสนุกกับป้าเลยเนี่ย
ว้าย
เขาเห็นป้าเขารู้จักป้าไง
เจ๊รถสิบล้อตามหลังมาแล้วรีบไปเร็ว
เออเขารู้จักป้าไงเนี่ยมาข้างทางเต็มเลยเนี่ยป้า
ไปรีบไปเร็ว
ยืนรอยืนรอกันใหญ่เลยป้าใจเย็นใจเย็น
โอ้ย
จะมายิง
ป้าเอาขาขึ้นขาขึ้นเร็วๆขาขึ้นขาขึ้น
รีบไปเร็วรีบไปเร็ว
เอาขาขึ้นก่อนเร็วขาขึ้น
เจ๊ขาขึ้นเอาขาขึ้นเร็ว
ขาขึ้นก่อนเร็ว
เร็วรถสิบล้อตามหลังมาแล้ว
โอ้รถตามหลังมาเร็วขาขึ้นก่อน
ไม่ได้ตามมาหรอก
จอดจอด
ตามมาตามข้างหลังเต็มเลยเนี่ยโอ้ยสงกรานต์กันใหญ่เลย
ตามมา ไป
ตายแน่เลยนะ
ไปเย้
โอ้สงกรานต์
แม่เจ๊
ป้าป้าห้ามด่าป้า
เจ๊ ขาขึ้น
ป้าอย่าด่าป้า
เทศกาลสงกรานต์
ขาขึ้นเจ๊
ห้ามด่า
มาพ่นใส่หน้า
ขาขึ้นเร็ว
ไม่ใช่วันนี้วันสงกรานต์
กูนะ
ป้าสงกรานต์ด่าไม่ได
ป้า ไม่ได้ห้าม
้
ขาขึ้นแล้วเจ๊
ด่า
เฮ้อเฮ้อ
ไม่ได้ไม่ได้สงกรานต์ไม่ได้ไปได้ป้า
รถสิบล้อตามหลังมาแล้ว
เอาขาขึ้นขาขึ้นเร็วเร็วเร็วสิบล้อตามหลังมาเร็วเร็วเร็วพ่วงอีกเร็วเร็วป้าขาขึ้น
ขาขึ้นเร็ว เร็วเร็วเจ๊ขาขึ้นเร็ว
ขาขึ้นขาขึ้นเออขาขึ้นขาขึ้น
เออ เออแม่จะไปเร็วจะไปเร็ว
มึงไป
ต้องรีบไป
มึงนะ
ป้าวันนี้ก็จะพาไปเล่นที่สิงห์บุรีป้าใจเย็น
สิงห์บุรีกัน
เฮ้ย
ไปเรื่อยๆ
ฉันไม่ใจเย็นละ
เพราะตอนนี้รถรถมันติดมากเลยป้า
ฉันเป็นบริสุทธิ์แล้วนะเดี๋ยว
ดาก่อน
รถติดเยอะเลย
คนที่ทำฉันก็จะตายเร็ว
เดี๋ยวไปรับเดินทางมาโนดกันเร็ว
เร็วทางหนึ่งเร็ว
เร็ว
เหนื่อยแล้ว
เร็วเร็ว เอออะไรสองกว่าแล้วใจเย็นใจเย็น
ป้าสงกรานต์ห้ามด่าป้า
สงกรานต์ป้าสงกรานต์สงกรานต์เอ้ยเอ้
ตายเร็ว
ป้าสงกรานต์ห้ามด่า
โดนแน่เลย
สงกรานต์ป้าสงกรานต์
ป้า สงกรานต์ป้าห้ามด่า
เออห้ามด่าห้ามด่าไว้ไว้ในใจไว้ในใจ
เป๊ะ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 
เจ๊
อันตรายป้ารถมันตามหลังมาอันตราย
เร็วเจ๊เร็วขาขึ้นเร็ว
เอาขาขึ้นก่อน
ป้าป้าหมอบหน่อยหมอบหน่อยหมอบหน่อยป้าหมอบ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 หน่อยหมอบหน่อย
เออเออมอบมอบ ป้า
ไอ้แม่เย็ด
ป้าป้าป้าสะพานป้าหมอบก่อนเร็วป้าหมอบก่อนสะพานสะพานอยู่ข้างหน้าสะพานอยู่ข้างหน้า
ป้าป้าอย่าด่าอย่าด่า ป้าหมอบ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 
หมอบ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 
เจ๊ขาขึ้นเร็ว
ป้าหมอบหมอบเลยป้า
หมอบไปเร็วสะพานอยู่ข้างหน้าป้า
ป้าหมอบหมอบเลยป้าป้า
เจ๊ขาขึ้นเร็ว
หมอบหมอบหมอบ
เร็วขา
หมอบหน่อย
หมอบ
ขึ้น
ป้าหมอบหมอบหมอบป้า
เจ๊ขาขึ้นเร็ว
ป้าหมอบหน่อยป้าป้าหมอบ
เจ๊รถสิบล้อตามหลังมาแล้ว
ป้าหมอบเลยป้า
เออเออ
สงกรานต์แล้ว
เออ
ทำเป็นที่เย็นนี่เดี๋ยวตายกันแน่
จับแก้มหน่อย
เออ
ป้าหมอบหน่อยป้าหมอบหน่อย
เออ
ป้าหมอบหมอบหมอบป้า ป้าหมอบหน่อย
ไป
โว้ยแม่เย็ด
เอาปากแป้งอ่ะ
อย่าด่า
ด่าได้ไง
สงกรานต์ห้ามด่า
โว้ยมึงมาพ่นอย่างนี้ได้ยังไงล่ะ
สงกรานต์อ่ะ
เออ
โอ้ยตำรวจก็จะมากัน
สงกรานต์
เออตำรวจมาเลย
แล้ว
เออเออ
มายิงมึงกันแหละ
เออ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 สงกรานต์
เออสงกรานต์
รถสิบล้อตามหลังมาแล้วเจ๊ขาขึ้น
ป้าหมอบหน่อย
ขาขึ้นแล้ว
ตบยาง
เจ๊
มึงตายกัน
เดี๋ยวขอ
ป้า
แน่
ต่ออีกหน่อยนึงก็ตัด
เจ๊ขา
ป้าหมอบหมอบหมอบ
ตัดเพลงไอ้เหรอ
ขึ้นแล้วเจ๊
ป้าหมอบดิ
เร็วเร็วเร็วป้าหมอบไปเร็วป้าไปสะพานสะพานป้าหมอบกันเร็วสะพานสะพาน
หมอบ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 มาอีกหมอบ หมอบเอาเอาเอา
สะพานอยู่หน้าเร็ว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 
เจ๊ มันจะขึ้นสะพานแล้ว
ไอ้ไม่เหี้ย
หมอบหมอบ
มันจะขึ้นสะพานแล
หมอบก่อน
เฮ้ยมันมาแล้วหมอบหมอบ
น้ำมาแล้วป้าหมอบก่อนหมอบก่อน
เร็วรถสิบล้อตามหลัง
ป้าหมอบดิ
หมอบหมอบหมอบ
มา
ป้าหมอบดิ
รถสิบล้อตามหลังมาแล้วเร็ว
เร็วเร็ว หมอบหัวสิ
ป้าหมอบหมอบ
เร็วเร็ว
หมอบหัวลง
รถสิมึงก็ไป
รถ
ป้าหมอบ
ป้าหมอบก้ม
หมอบ
เฮ้
ก้ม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 เร็วเร็วหมอบ
หมอบมันมาแล้ว ป้าหมอบป้าหมอบผมดิ
เฮ้ยเขามาแจ้งให้คุณกันเนี่ย
ป้าหมอบ
ป้าหมอบเชื่อ
เนี่
หมอบ
ผมดิ
ยตำรวจก็มากันเลยเนี่ย
ก่อน ประเดี๋ยว
ป้า
ส่งข่าว
จะพาน
หมอบหมอบเชื่อผมดิ
มาให้เราฟังเลย
เดี๋ยวจะพาลงหัวเร็วๆป้า
ป้าหมอบหมอบ
เออเนอะ
ป้าหมอบเลย
ไม่มอบแล้วนะ
หมอบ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 มันมาเลยนะมาเลยนะ
หมอบหมอบแป๊บนึง
พูดกันอย่างนี้เดี๋ยวตำรวจก็มายิงเราเลยนะ
ไม่หมอบ ไม่หมอบก็แล้วแต่นะ
เออเออเออเอาเอาเอาหมอบ
ไม่หมอบก็แล้วแต่นะ
เออ
แม่เย็ด
ตัดน้ำหน่อยตัดน้ำหน่อย
เออ
ป้า
อย่าพ่นน้ำอย่าพ่นน้ำ
นะมึงนะเดี๋ยวพี่โนดมาพี่ดนัยพี่ศักดินมาหมดเลย
ป้าอย่าหมอบป้าหมอบดิ
เดี๋ยวตัดน้ำหน่อย
เออ
มึงแม่แม่เย็ด
ป้าหมอบหมอบป้าหมอบ
มึงตายแน่เลยนะ
แป้งเมียกูหมดแล้ว
มึงตายด้วยมึงตายด้วย
ป้าหมอบดิ
ปะแป้งหน่อยปะแป้งหน่อย
ป้าหมอบเลย
ไอ้สตีนี่น่าเหี้ย
ดักใครอะ
ป้าหมอบหมอบหมอบป้าหมอบหมอบหมอบ ป้าหมอบหน่อยหมอบหน่อย
เอ้ยไม่เอาไม่พ่น
เจ๊
ป้าหมอบหน่อย
โว้ย
เดี๋ยวขา
พ่อปลา
ป้าหมอบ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 ป้าหมอบหมอบหมอบ
เอ้ย
เดี๋ยวมึงโดนแน่เลยนะชีวิตจริงเลย
เดี๋ยวขาขึ้นแล้ว
ป้าหมอบหมอบ
เร็วเร็วเดี๋ยวขึ้นสะพานแล้วเร็ว
ไป
เร็วเร็ว
จริงนะ ชีวิตจริงพระกระซิบบอกกับเราเลยนะ
ยอยอยอพอ ยอยอ
พอละโย